สวัสดีครับ วันนี้ D-Community นะครับจะพามารู้จักกับเจ้าของร้านลาบนัวนะครับถึงประสบการณ์จริงหลังจากใช้งานแอปพลิเคชัน D-Community กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
วันนี้นะคะ D-Community จะพาทุกคนมาแซ่บไปกับเจ้าของร้านลาบนัวค่ะ แซ่บขนาดไหนมาพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แซมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้เจ้าของร้านแนะนำตัวนิดนึงด้วยตัวเองเลยค่ะ
ได้ ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องไก่นะคะเป็นเจ้าของร้านลาบนัวแอนด์ปาร์ตี้ซีฟู้ดนะคะร้านจะตั้งอยู่ตรงประมาณคูบอนนะคะอยู่ประมาณแยก42แล้วก็44ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเราทราบว่าบางช่วงเวลาเนี่ยคนจะเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่หรือคนที่ D-Community จะมาอยากจะจองที่นั่งก่อนล่วงหน้า ทั้งใน
อ๋อ
indoor outdoor บางคนอยากจะนั่งแบบโอ๊ยบรรยากาศข้างนอกเลย บางคนอยากจะแบบยังได้แอร์อยู่
ได้
ต้องทำยังไงคะ D Community
ในแอป จะมีบอกเลยค่ะลูกค้าต้องการแบบจอง
จองบริการ
ใช่วันไหนระบุเวลาจองเข้ามาตรงนั้นได้เลยแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาที่นี่ใช่ที่ร้านเลย confirm แล้วก็แค่นั้นตกลงได้เลย
ค่ะ มีการเด้งเข้ามาแล้วก็ confirm กัน ค่ะบอกจำนวนที่นั่งคร่าวๆ
ง่ายมาก
indoor outdoor
บอกได้เลยค่ะเซ็ตโต๊ะข้างนอกข้างในสามารถบอกระบุในนั้นได้เลยในแอปได้เลยคือแอปดีแอปดีมากบอกได้เลยจองอะไรโทรมาอะไรผ่านแอปได้หมดทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆ เข้าไปในแอปพลิเคชัน
ครบจบที่เดียว
สายถนัดโทร โทรเลยถนัดจองจองบริการเลย
ใช่ใช่ จองเลยมีเมนูให้ดูมีทุกอย่างให้ดูครบ
ค่ะสายเซอร์ไพรส์ก็กด Google Map มาเลยจากในแอปที่เดียวค่ะ
ได้ ใช่ค่ะ มีครบเลยใช่ค่ะคือมาที่แอปนี้จบที่เดียวเลย
ได้เลย อย่างนี้ก็ทราบว่าเจ้าของร้านทั้งแซบและเปย์ให้ลูกค้ามาก
มีแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ
กัน
D-Community นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ search เข้าไปคำว่าลาบนัวแอนด์ปาร์ตี้ซีฟู้ดจะขึ้นเลย แล้วเราจะมี
ค่ะ
โปรโมชั่นแรกนะคะ จะเป็นถ้าลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านลาบนัวนะคะ ทานครบ300 บาทเรามีฟรีเป็นเครื่องดื่มให้หรือวุ้นมะพร้าว
ตรงนี้เป็น reward เป็น
ให้อันนี้สามารถ reward
รางวัลให้เลย
reward รางวัลให้เลยเข้ามาสแกนที่ผ่านแอป
ผ่านแอป
D Community ก็คือได้เลย
ค่ะ ค่ะ
กินเสร็จสแกนแล้วก็รับฟรีได้เลยทานครบ 300รับฟรีเลย
รับไปเลยโอเค โอ้โห
แล้วก็ชั้นที่2ก็คือ
ค่ะ
จะเป็นเขาเรียกบัตรอะไรนะคะพี่แซนบัตรคูปองสะสมเนาะ
เป็นคูปองสะสม ค่ะ
ทานครบ500 บาท จำนวน5ครั้ง
ค่ะ
ค่ะก็สามารถมารับฟรีเลยเป็นเซต VIP ใช่ค่ะ
ในทุกๆ 500 สแกน 1 ครั้งสแกนครบ
1 ครั้ง
5 ครั้ง รับเซต VIP
รับเซต VIP ได้เลย
มีให้เลือกด้วยต่างหากโอ้โห
มีให้เลือกด้วยค่ะว่าจะเอาอะไรในนั้นอันนี้สำหรับของD-Community
นะคะ
ที่เดียวนะคะไม่มีที่อื่น
ในเมื่อปกติเราทำการตลาดแบบว่ายิง ad อยู่แล้ว กินไปด้วยนะ
ได้
กินไปด้วยนะ
ยิง ad อยู่แล้ว
ยิง ad อยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็มาเพิ่มเติมตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็จะกังวลว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เราต้อง จ่ายตังค์เพิ่มมากไหมอะไรเงี้ย ร้านต่างๆเงี้ย
คือหนูรู้จักสินค้าของ Deliver เป็นบริษัทที่ทำแอปนี้ให้หนู
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใช้สินค้า
อืม
ของเขาอยู่ตลอดแล้วนี่ก็มีเนี่ยค่ะก็คือพี่แสนนี่แหละก็มาแนะนำว่าพี่มีแบบนี้ในนี้นะในแอปตรงนี้
อืม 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 อืม
แล้วเราสนใจไหมคือเราเห็นครั้งแรกเราก็คือสนใจ
อืม ก็
คือเราไม่มีข้อเสียไงพี่เราได้อย่างเดียวไงลูกค้าก็เข้ามาเยอะแล้วก็คือ
ใช่ ใช่
ได้อย่างเดียวไงแล้วแอปมันใช้ง่ายไงพี่มันมีแค่เปิดเข้าไปก็จะไม่บอกเลยต้องการอะไร
อืม อา
ที่อยู่ตรงไหนจองยังไงคือ
คือในนามเจ้าของร้านแอปใช้ง่าย
เออ ใช้ง่ายค่ะพี่
เอาง่ายง่ายยังไงไหนลองแบบนิดหนึ่ง
ง่ายง่ายนี่เนี่ยเข้า
ค่ะค่ะ
มาตรงนี้ใช่ไหมคะพอเข้ามาตรงนี้เราก็แค่อยากรู้ร้านอะไรเราก็
ค่ะ
search เข้าไปเช่นร้านเราก็อ่ะสมมติพิมพ์แค่ลาบนัวดูนะมันจะขึ้นหรือเปล่า
search เข้าไปอา อืม อา
นะเห็นไหมแค่ลาบนัวก็ขึ้นแล้วเนี่ยก็เข้ามาได้เลยค่ะนี่คุณจะทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อาขึ้นเลยอื มๆๆๆ ค่ะ จะโทรก็ได
เดี๋ยวเนี่ย้จะโทรก็ได้นี่คูปองที่เราใช้กดตรงนี้
อืม อา
รับ reward กดตรงนี้นี่มีให้เลือกเลยโทร
ค่ะค่ะ ค่ะ
จองคือมีครบทุกอย่าง
อืม อืม
ก็เนี่ยในหน้าเดียวมีครบทุกอย่างเนี่ยหนูก็บอกว่าเออ
เออเฟซบุ๊กก็มี
ใช่มีทุกอย่างเลย
LINE ก็มีเบอร์โทรก็มีก็แปลว่าตามร้านจากหน้าแอปปุ๊บพี่ก็ติดต่อได้ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เมนูอาหารเราก็รู้ได้เลยจากตรงนี้ที่ทำเอาไว้แล้ว
ใช่ ค่ะแล้วมีทุกแอปให้สั่งได้ด้วยไม่ใช่แค่สั่งผ่านร้านคือได้หมดเลย
อา อาๆๆ โอเค
คือช่องทางเดียวผ่านได้ทุกแอปเลยครอบคลุมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทั่วจักรวาล
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะจบมื้อนี้เขียนรีวิวให้5ดาวแน่นอน
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะง่ายอันนี้ต้องบอกยกมือให้เลยเจ้าของร้านยกมือให้เลยใช่ค่ะ
<laughs> โอเค ค่ะ โอ้ และท้ายสุดนะคะแซนต้องขอขอบคุณนะคะ D-Community นะคะที่สร้างแอปพลิเคชันดีๆนะคะมาให้กับเจ้าของร้านหรือว่า SME ไทยนะคะแซนในฐานะที่ทานอาหารบ่อยๆแล้วก็สนิทกับเจ้าของร้านน่ะแซนเห็นว่าเฮ้ยแอปมีดีแซนก็เลยมาแนะนำว่าเฮ้ยเอาลงแอปนี้สิมันรวมข้อมูลเพราะว่าเราอะรู้ว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการแบบจุดรวมอะค่ะว่าเฮ้ยร้านติดต่อยังไงบางทีเวลาจะหามันยากมาก
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ D-Community จริงๆในฐานะของลูกค้านะคะแล้วสำหรับร้านค้าล่ะคะอยากบอกอะไร D Community บ้าง
ในฐานะของเจ้าของร้านร้านค้านะคะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะแอปนี้ดีแล้วก็ใช้ง่ายครอบคลุมหมดเลยค่ะแนะนำค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ D-Community นะคะก็ได้มอบสติกเกอร์สำหรับติดไว้ที่หน้าร้านของลาบนัวแอนด์ปาร์ตี้ซีฟู้ดนะคะเข้าสู่แอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการนะคะอย่าลืมมาแซ่บด้วยกันที่นี่นะคะ D Community โอกาสดีเพื่อ
ดีคอมมูนิตี้โอกาสดีเพื่อ SME ไทย
SME ไทย